โซเชียลแตก เก๋ไก๋โผล่คอมเมนต์ไอจีแน็กชาลี เจอประโยคนี้เข้าไป ยิ้มกันใหญ่เลยทุกคน นับวันยิ่งทวีความรุนแรงของความน่ารักขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่ของแน็กชาลีและสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่ตั้งแต่เริ่มคบหาดูใจกันก็มีงานเข้ามาแบบรัวๆไม่ให้ได้หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นอย่างมาก แถมยังสร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ล่าสุดแน็กชาลีก็เพิ่งจะโพสต์ภาพของการแต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนโจรสลัดลูฟี่ลงไปในอินสตาแกรมส่วนตัว และอยู่ๆสาวเก๋ไก๋ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อยู่ใต้โพสต์ดังกล่าว แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับและชาวออนไลน์ก็คือ ประโยคที่เก๋ไก๋ได้โพสต์เอาไว้ โดยเธอได้บอกว่า นั่นอะลูฟี่ ส่วนนี่อะลูเยิฟ คนอะไรเท่สุดๆไปเลย งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับต่างพากันเข้าไปกดหัวใจแบบรัวๆกันเลยทีเดียว